สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เราก็ชื่อนายสมสิทธิ์นะครับ ชื่อเล่น อี คิว นะครับ
สายน้ำที่ไหลทั่วดิน ให้เปลี่ยนไป เป็นน้ำพระทัยพระองค์ ให้คนไทยได้เห็น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมสิทธิ์ใจปิง ชื่อเล่น อี คิว ผมเกิดที่บ้านน้ำแคะ ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชื่อหมู่บ้านสะเดา ตำบลสะเดา อำเภอพระพาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ในความรู้สึกที่ผมได้ก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านพักพิงนะครับ ผมมีความรู้สึกที่ดีใจ และรู้สึกขอบพระคุณ พระเจ้าที่นำทางผมมาถึงที่นี่ ผมรู้สึกดีใจที่ตัวเองได้เรียน ได้มีอนาคตกับเขา ถ้าย้อนไปในอดีตของผมนะครับ ผมแทบจะไม่มีอนาคต เพราะว่าผมในฐานะสถานะของผมยากจน เป็นคนไม่มีเงินมีทองที่จะพ่อแม่ไม่มีเงินมีทองที่จะส่งผมเรียน แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้านั้นได้นำผมมาถึงที่ได้นำผมมาจังหวัดบุรีรัมย์ ผมรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเรียนเหมือนเขา ได้มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขา ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าจริงๆจากชีวิตของผม ถ้าผมไม่มีพระเจ้า ผมก็ไม่มีวันนี้ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน พระเจ้าก็เป็นผู้ดูแลชีวิตของผม ไม่ว่าผมจะทำงาน จะเรียน จะนั่ง จะนอน และทุกอย่างนั้น พระเจ้านั้นได้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับชีวิตของผม ชีวิตผมนี้ก็จะอยู่เพื่อรับใช้ ผมจะไม่สนในสิ่ง จะไม่เอาใจมาไว้บนโลกนี้ เพราะโลกนี้มันไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือชีวิตนิรันดร์ที่ได้มาจากพระเจ้า
โปรดอวยพรหลายคนที่ทุกข์ลำบาก ให้น้ำแห่งรักล้างความทุกข์ทนออกไป ให้ทุกสิ่งผ่านพ้น ขอทรงอวยพรประเทศไทย ให้ก้าวไปผ่านความมืดมน แผ่นดินที่เคยสุขสันต์แต่วันนี้ช่างทุกข์ทน เราขออ้อนวอนพระองค์ทรงนำให้ก้าวผ่านไป ฮาเลลูยา ขอทรงอวยพรประเทศไทย ฮาเลลูยา ขอทรงกู้แผ่นดินขึ้นมาใหม่ ฮาเลลูยาเราร้องสรรเสริญ ขอทรงฟื้นฟูประเทศไทย ให้ก้าวไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ฮาเลลูยา ขอทรงอวยพรประเทศไทย ฮาเลลูยา ขอทรงกู้แผ่นดินขึ้นมาใหม่ ฮาเลลูยาเราร้องสรรเสริญ ขอทรงฟื้นฟูประเทศไทย ให้ก้าวไปตามน้ำพระทัยพระองค์